การครับป
อ่า
ู
อ่า
กราบนมัสการค่ะ
วัดเขาไม่จะเข้ายากไปเขาออกนี้ก็ซะนี่นะเลขใช่เหรอเพื่อผู้ที่เขียนเด็ก
นะ
ผู้อ่านไปสัก
นะปู
ปู
คนให้ผู้อ่าน
ปูอ่านซะก่อนปูอ่านให้ฟังก่อน
งวดที่ผ่านมาเขาสามโตที่ค่ะปู
เลขเข้าสามตัว
ปูธุดงค์ปลดหนี้เนาะคะพอได้ตามย่ามได้นี่เขาสามโตย่ามนั่นนะคะ
อืม
อ่าเลขเลขที่เลขวันนี้ก็ได้หกสองอยู่มีหกสองหกคนด้วย
ครับ
เลขวันนี้ได้หกสอง
มากโอ้
ปูมีเลขสามตัวว่างวดนี่ปู
เลขสามตัวมีมีหกสองหก
หกสองหก
หวยหกมันบ่หนีไปใส่บ่ปู
เอามันได้หกสองก็จริงอีโถที่ตรงไหน
มีหกสองตัวพุ่น
เลขสูตรเลขสูตร
บ่แม่นเลขสูตร
เลขหยังปู
เลขเบิ่งในหนังสือนี่
โอ้ปูมาจากตำล่าเลยบอกครับ
เอาเอาเปิดตำราจังสิถึกเนาะ
ครับ
มัน
อืมเด็กจากตำรา
มันบ่คือเปิดแท่งเด้ ก็คือไฮโลเด้
ปูเปิดจากตำล่านะครับ
เห็นบ่
ปกติปูให้จักชุดครับ แนวทาง
หึ
ให้จักชุดครับสองตัวสามตัวนะครับ
สองตัวสามตัวนี่ว่า
สมมติสมมติว่าแนวทางสองตัวปูให้จักชุดครับ
ให้จะขางให้
ให้จักหางนะครับ
จักคู่ค่ะ
จักคู่แบบนี้นะครับ
บางเทียมันก็สองสามคู่นี่
สำหรับงวดวันที่หนึ่งนะครับ ปูให้จักชุดครับ จักคู่ครับ
บ่รู้จักเว้าบ่เข้าใจ
<laughs> มันว่าเข้าใจ
งวด
ค่ะ
งวดนี้ให้กี่หางปู่
อืม
สามตัวปูให้หกสองหก
นี่เนี่ย แปดแปดหกหนึ่งเลข
ครับ
ตามตัวเนี่ย
เดี๋ยวเขียนตามเพิ่นเลยค่ะพี่
วันนี้
เขียนตามเขียนตาม
วันนี้แปดหกหนึ่งนี่
เพราะเพิ่นสิบอกเขียนแล้วก็บนล่างเราสิ
หกสองหก
โอ
บอกเขียน้ อ่ะ
ครับผม เดี๋ยวเอาใหม่ครับปู่
อ่ะเว้าแห้งๆเดี๋ยวเพิ่นสิจดตาม
แปดหกหนึ่ง
ตัวใดก็ค่ะ
ค่ะปู
หกสองหก
หกสองหก
งวดนี้บ่
อืมงวดนี่ว่าหามันถือสามตุ่มได้มั้ย
อืม
ว่าบางหนึงตัวใดก็ค่ะปู
มันนั่นเลขก็ก็เขียนไว้เขาเขียนไว้ว่าเลขมันนั่นที่เรียกเขาว่า ข้างล่างมันมาอั่นบ่ข้างล่างมันเขาว่ามันนั่นมาหกสองสิบ่มันได้หกสองมันได้หกสองแล้วว่า มันมีหกสองกับหกหาอยู่แต่ว่า มันก็ต้องออกบ่ออกคู่หนึ่งเอาคู่หนึ่งขึ้นมาบัดนี้เบิ่งงวดนี้นะเอางวดนี้เลย
ครับ
มีแปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง
หกสองหกเลขหาบในงวดนี้นะ
หกสองหกกับแปดหกหนึ่งบ่ปู
อ่าเลขสามตัวตรงๆวันนี้ข้างบนนี่ห้าหก
บนห้าหก
เลขล่างเลขล่างได้ไหนเลขล่าง มันสิมีมันมีสิมีอยู่สามคู่แล้ว มันจะมีอยู่สามคู่ตาวานศูนย์ศูนย์เก้า
บนห้าหก
ห้าหกนี่ข้างบนเด้อศูนย์เก้าข้างล่างหกสองข้างล่างหกหกข้างล่างมันในเลขเลขนี่มันสิมีอยู่ศูนย์หก
ค่ะ ศูนย์เก้าหกสอง
อืม
ศูนย์เก้าหกสอง ข้างล่าง
ศูนย์เก้าหกสองหกหก
หก
แล้วก็ศูนย์หก
แนวทางล่างบ่ครับ
ค่ะ
ศูนย์หกเลขห้าหกนี่เลขข้างบนนะ
หกสอง
ข้างบนนี่ข้างล่างนะอยู่ว่าเด้อแล้วมันศูนย์เก้า
ปูให้จักชุดก่อนครับแนวทางล่าง
แล้วก็หกหก
สามชุดนี่บ่ครับ
ศูนย์เก้าหกสองหกหก
อ๋อสามชุดเนาะปูเนาะ
สามสี่เหรอสามสี่สี่มันตัวศูนย์หกได้แบบตัวนี้
ศูนย์หกด้วย
อ๋อศูนย์หก
แนวทางบนสองโตวมี
เจ๊ มีแปดหกหนึ่งกับหกสองหก
หกสองหกแล้วก็ห้าหก
อันนี้ซื้อตรงๆเลยนี่
หกสองหกเนี่ยเอาตรงๆเลยบ่ครับปัว
นี่ก็หาหกนี่ซื้อตรงๆอืม
กับห้าหก
ไม่หกสองหกมันสิมาอีกบ่
เพราะว่าส่วนมากมันสิบ่ได้กลับ อ้าวมันได้หกสองมันสิวางเลย
โอ้
มันได้หกสองก็บอกหกสองตัว
ปู่ธุดงค์ปลดหนี้
สิบอกตัวอื่น
เนาะค่ะ
ข่อยยังว่าเลขศูนย์หนึ่งมันบ่ออกข่อยว่าเลขอะมันข่อยไปข่อยนั่งเห็นนั่งอยู่วัดเนี่ยข่อยเห็นเลข มันเห็นจังซี่นะห้าเก้าศูนย์ศูนย์สิไหมข่อยเลยว่าคิดว่ามันสิไปออกจังซั่นนะ
ออกศูนย์ศูนย์
โอ้งวดที่ผ่านมา
โอ
อืม
งวดที่ผ่านมา
้
เห็นป้ายเขาขายอั่นโฆษณาขายทีม
ครับ
ห้าเก้าศูนย์ศูนย์แม่นบ่แม่นเลขห้รอกที่บ่ซั่น
โอ
วันนี้นั่งไปค่ะปู
ยังได้ตัวเนี้ยนะได้เนี่ยหกสองนี่
ได้หกสอง
อืมแล้วซื้อนี่รถนี่บ่หนีจากนี่
โอ้ ปูบอกให้ซื้อหกสองหกหก
หกสองหกหกบ่ปู
อืมหกสองหกหกถ้ามันกลับมันก็ถ้ามันกลับมันกลับมีสองหกถ้ามันกลับ แต่ว่าส่วนมากเลขมันสิหาบทุกวันนี่
ปูมั่นใจวันจะหาบกันบ่ครับ
เลขหาบงวดนี่
หาบกับหกสองหกนี่บ่ครับ
เออ
ให้วงกลมเลยบ่ครับ ปู
มันก็วงกลมตัวเนาะ
ครับ
ที่บ่วงกลมเฮ็ดได้ก็ขีดไว้นี่
ครับ ครับอ่ะสำหรับแนวทางล่างปูให้วงกลมตัวใดครับ
ข้างล่างนี่
ครับ
ข้างล่างนี่มันนี่ไงศูนย์เก้าหกสองหกหกนี่มา
สามชุดเลยบ่ครับให้วงกลมสามชุด
สี่สี่สี่หกศูนย์หก
ครับ
ขอตัวแน่นไหม
วงกลม
ที่ที่เน้นๆ
ครับปู
ตัวเน้น
นะครับ ขอ
ตัวเน้นหกสอง
ครับ
โอ้เพิ่นวงหกสอง
แดงว่าเลขท้ายคู่ตัวนี้
ท้ายคู่ข้างล่างท้ายคู่คันผู้ได้ไปเล่นเลขก็เล่นท้ายคู่นี่มันสิได้เงินแต่ว่าคันมันได้ลักษณะนี้นี่นี่มันจะได้หกสองได้ตรงๆมาเด่นบางครั้งมันก็ยังออกตรงๆอยู่มันก็ได้หกสองกัน บ่ได้บ่ได้ซื้อไปตรวจมาบ่รู้จักบ่รู้จักว่าเลขมันสิเป็นลักษณะนี้นะเนี่ยเห็นบ่
ครับ
มันสิมีหกเก้าเห็นบ่
ครับ
หกศูนย์หกสองบ่เรียกว่า เขาก็เรียกว่าเลขมันมาเอามันมาสิมกันเขาก็ว่ามีหกหกสองเก้าหกสองตัวเขาก็ว่าแต่ว่าชุดชุดวางหันนั่งนั่งสมาธิเห็นเด็กไอ้ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ใช่ไหมบ่คิดว่ามันสิไปออก
อืม
วันนี้นั่งสมาธิเห็นตัวใดก็ค่ะปู
เห็นหกสอง
เห็นหกสอง
อันเลขซุ่มเลขหนังสือมันก็ต่างหากซุ่มเลขกันนางต่างหากเลย
ปกติ
อันนี้เป็นเลขหนังสือ
หนังสือเลขนางมันต่างหาก
ครับ ปกติปูให้แนวทางมาดนนะบ่ครับเนี่ย
ฮะ
ให้แนวทางตัวเลขโชคลาภมาดนนะบ่ครับ
โดนบ่ได้
โอ้ครับ แสดงว่าดนเนาะครับเนาะปูหัวเราะนะครับ
จนได้สายยาว่าปูปลดหนี้
โดนว่าจะว่า
ครับ
นั่นล่ะ
โอ
อืม ปูธุดงค์ปลด
้
ปูธุดงค์ปลด
หนี้นะครับ
คือถูกจนได้ปลดหนี้
หนี้ที่ ใช่
โอ้
ค่ะ ผู้ใดอยาก
นี่ธกสกับมะได้ปลดว่าสั่น
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาปู
ปลดหนี้ ธ.ก.ส. เลยเหรอครับปู่
น่ามีเงินแหละไปปลดหยังกับปลดแต่เนาะ
ได้ทุกหนี้ว่าสั่น
อังวดนี่ล่ะปูผมอยากปลดหนี้ให้ตัวใดปู
เอาว่าหกสองนี่ไหม
ครับหกสองบ่ครับ
มัน มันได้หกสองไหม
สามตัวละปู
นี่ นี่หกสองหกนี่
หกสองหกนะครับ
อืม
หกสองนี่มันบ่
ปูให้ปลดหนี้ด้วยครับเด้อ
มันสิเป็นเก้าบ่ปู
เอาหกสองก็เป็นหกสองแล้วจะเป็นก็
ตรงๆเนาะปูเนาะ
นี่แหม่นี่แหม่
บ่ให้กลับแม่นบ่
เอา
คันกลับก็สิบ่เป็นเก้าสองแบ่งกันบ่
นี่ถ้าเลขมันบ่เป็นทั้งสั้น
ครับมันก็เป็นหกสองกับตัว
ถ้ามันได้หกสองมันสิได้เป็นแบบนี้เลขของมันนี่
อ๋อ
นี่ห้าหกนี่
หกหก
ห้าหก
ก็เลยสิกลับเป็นหกหก
หกสองนี่สิเป็นหกหกปูว่า บ่มีอันหกสอง
เออ อืม บ่มีอัน
บ่มีผู้ใดกล้า
อันนี้คือจังข่อยมันเลขมันสิถือประจำมันสิถือทุกงวดก็จะบ่
ครับ อืมครับ
มันถือทุกงวด เพราะว่างวดก่อนมันก็ถือได้
ครับ
งวดก่อนมันก็ถือ
สมฉายาเนาะปูเนาะ
ปู่ธุดงค์
ปลดหนี้
ได้ปลดหนี้นะ
นี่
บ่มันถือเป็นปีพุ่นดิมันธรรมดา
ครับปู ครับ อืมถึงมาเป็นปี
โอ้
แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเคล็ดลับกันที่นั่งสมาธิกันมันเห็นก็บอกรถ
ปี
ครับ
โอ้
นั่นนี่ปูว่าท่านให้นั่งสมาธิ
นี่นั่งได้ตัวนี้
นั่นนั่งได้แล้ว
โอ้นั่งได้หกสอง
อืม
นั่งนะครับได้หกสองปลดหนี้
นั่งแล้วได้หก
นั่งได้หก
นะครับ
สองพี่น้อง
สองก็เรียกว่าหกสองมันสิเป็นหกหกว่า
หาพี่น้อง FC ที่ผู้ใดเป็นหนี้ ธ.ก.ส. ฟ้าวได้อครับ เด้อ
อืม
มาหยิบจับลอตเตอรี่ไปเลยรีบเอาไปปลดหนี้นะครับ
ถ้า ถ้าหกสองถ้าเลขมันหาบนี่มั้ หลักร้อยมาหกนี่นี่เห็นบ่นี่
ครับ
หลักร้อยมาหกบ่ยากคันสวานผู้มีเงินแน่นี่ตัวามันเป็นหนี้หลายแม่นบ่เขาก็บ่ซื้อหลายก็ได้ ซื้อตัวละสองร้อยนี่มันก็มีเงินแล้วคันผู้มีเงินหลายก็ซื้อตัวละพันโลดแล้วนะ
อืม
สาธุปู
ได้เงิน
ซื้อตัวได้ละปู
คันซื้อตัวละบาทสองบาท
ได้ปลดหนี้บ่ค่ะปู
ห่วยมีหนี้ก็ปลดหนี้แล้ว
บาทสองบาทได้ปลดอยู่บ่ค่ะ
ก็ปลดที่เก่าเลยเป็นหนี้ก็ <laughs> ซื้อน้อย
ซื้อหน่อยปลดหน่อย
มันบ่แม่นซื้อหน่อยมันมันสิได้ปลดเนาะ
ครับ
นั่นนะ
ครับ
อยากปลดหนี้ให้เอาเท่าไหร่ค่ะปู
พันพันคุณพัน
ตัวไหนค่ะ
นี่เนี่ย
หกสองหก
แต่ว่ามันนั่งได้ตัวนี้
ครับ
คันเฮาเ
ปูมั่นใจ
นาง
ฮาตัดซื้อก็ได้ซื้อสองตัวก็ได้นี่
นะครับ
มันแต่ว่าคันสิไปว่ามั่นใจหกสองบ่แม่นดิลางเสียมันลอยลงมาสิบ่ถึบ่ได้เงินดิ
อืมหกหก
หกหก
เออเรียกนางมันสิเป็นลักษณะที่
ครับ
แต่ว่าชุดก่อนน่ะนางเฮ็ดห้าเก้าศูนย์ศูนย์จังซี่แหม
ครับ
อันนี้คือเป็นเลขนางเนาะค่ะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เพราะว่า เอ้า คือนางคือเห็นนางนางอยู่นางอยู่ในวัดบัดเห็นอยู่ป้ายอยู่ทางนอกสิแหมของมันตัวใหญ่ๆเนาะซ้ำพี่เนาะ
ครับ ชัดเจนเลยบ่ครับปู
ฮะ
เห็นชัดเลยเป็นบ่ครับ
เออ ก็ไปเบิ่งว่ามันมันป้ายตัวใดมันสิมีเลขหลายตัวอยู่
ครับ
เลขข่อยเขียนไว้นี่เนาะนี่
ครับ
แล้วข่อยเขียนไว้ข่อยสิเขียนไว้แล้วเด้กันข่อยนิมิตจะไว้ใส่ละมันหัวเลยเนาะ
นะครับเด้อสำหรับแนวทางบนบนนะครับสามตัวหกสองหกแปดหนึ่งหกนะครับ และห้าหกนะครับ ล่างนะครับศูนย์เก้าหกสองหกหกและศูนย์หกนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ ปูวงกลมให้นะครับ เน้นเน้นๆเม็ดเดียวนะครับหกสองหกกับหกสองนะครับ
เตรียมพรีเซนเตอร์
ใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ ก็เป็นในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ พระธุดงค์ปลดหนี้นะคะ ปูธุดงค์ปลดหนี้มันบอกพี่น้อง
แม่นครับ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ
วันที่ผ่านมาสามตัว
แตกสามตัว
เก้าหกสองเก้าสองหกปูให้
ค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็ยังมีหกสองสองหกอีกเนาะ
ค่ะบ่ไปไสว่าสั่นแต่ว่าก็ให้ระวังหกหกปูบอก
นะคะ ค่ะ
ปูเพิ่นย้ำเพิ่นเน้นให้
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ อ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ